สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ผู้ใหญ่ใจดีแฉยูทูบเบอร์สายจำเลย ขอเงินจนต้องถอย คู่หนิงสวีเดน ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ แชทไลน์ที่ผมเอามาโพสต์มาจากช่องหยาดเพชรเต่างอย ซึ่งพี่เพชรบอกว่าคู่หนิงสวีเดนเป็น FC เป็นผู้ใหญ่ใจดีของจำเลย คู่หนิงสวีเดนบอกว่าหมดเงินไปเยอะให้กับยูทูบเบอร์สายจำเลย และตอนนี้คู่หนิงเริ่มถอยออกมาแล้ว พอต้านแรงดึงดูดเงินจากยูทูบเบอร์กลุ่มนี้ไม่ไหว ในแชทไลน์ที่ผมเอามาโพสต์ให้ดูเป็นแชทที่คุณหนิงคุยกับยูทูบเบอร์ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ผมเห็นว่ามันเป็นแชทที่มีประโยชน์หากเป็นจริงตามที่คุณหนิงสวีเดนบอก เราจะได้รู้ว่ารายชื่อคนที่ปรากฏในแชทเป็นยังไง เขามีวิธีพูดคุยโน้มน้าว FC อย่างไร มีชื่อยูทูบเบอร์ช่องไหนบ้างที่เข้ามาพึ่งพาครูหนิงสวีเดน มาดูจากข้อความที่ผมสรุปมาให้ครับ 1. กำลังหาสปอนเซอร์โรงแรมมาทำข่าวแตงโม ข้อความนี้ไม่ระบุชื่อแต่คงหาไม่ยากว่ายูทูบเบอร์ช่องไหนบ้างที่ผันตัวไปทำข่าวแตงโมที่กรุงเทพ 2. ตอนนี้หนูนาก็ลำบากเรื่องค่าเช่าบ้านนะคะ ยูทูบเบอร์สายจำเลยมีชื่อช่องหนูนานะ ที่ผมเห็นเหมือนจะมี2คนแต่อีกคนเขามีเงินมีบ้านมีรถเขาคงไม่มาบ่นเรื่องค่าเช่าบ้านให้ FC ฟังแน่ๆ 3. เสือไม่ต้องห่วงเขาหรอกค่ะ แม่ยกเสือเยอะ ยูทูบเบอร์ที่ชื่อเสือมี2ช่องช่องหนึ่งอยู่บ้านกกอกส่วนอีกช่องเป็นพี่ชายจำเลยอยู่วังเยี่ยม 4. พี่เสือถ้าคนอ้อนเก่งน่าจะมี เอ็มไม่ได้สนิทกับพี่จุดๆมีหลายคนเล่ามีแม่ยกประจำ หมายถึงโอนทุกเดือนไปไหนมีค่าน้ำมันค่าที่พักที่กินให้ บางคนมีผูกปิ่นโต ร้านป้าสอให้เลย แชทนี้มียูทูบเบอร์ชื่อเอ็มชื่อเสือ และป้าโส คนขายอาหารตามสั่ง แต่ที่น่าสนใจก็คือถึงขั้นมีแม่ยกประจำกันเลยจ่ายเงินเดือนทุกเดือนการเป็นยูทูบเบอร์สายอวยจำเลยนี้มันช่างแสนสบายงานการไม่ต้องทำใช้ปากอย่างเดียว 5. ดีมากค่ะอยากให้คุณหนิงส่งเสริมแม่ออฟกับพ่อนิ่มเป็นคนดีมีน้ำใจกับยูทูบเบอร์ อยากให้สนับสนุน หนูเรื่องน้ำด้วยหนูนาจะได้มีเงินค่าเช่าบ้านค่ะ พวกเราไม่แตกต่างกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เสือสมรหนูนาก็ลำบากกันทั้งนั้นเพราะต้องเสียค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่ค่ะ เราเป็นคนนอกพื้นที่รายจ่ายทั้งหมดแอนด้วยขอบคุณที่มีความเมตตาต่อยูทูบเบอร์นะคะ แชทนี้มีชื่อยูทูบเบอร์สายอวยจำเลยหลายคนเลย เริ่มตั้งแต่แม่ออฟ อดีตผู้ใหญ่บ้านนิ่ม หนูยูทูบเบอร์เจ้าของแชท และก็หนูนาเสือและสมร ดูจากข้อความที่แชทคุยกันกับ FC ก็คือการขอความช่วยเหลือด้านเงินดีๆนี่เองเพียงแต่ไม่เอ่ยคำว่าขอแต่ใช้คำว่าหาสปอนเซอร์หรือไม่ก็ใช้คำว่าอยากให้สนับสนุน ไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์สายอวยจำเลยที่มีชื่อปรากฏในแชทเหล่านี้จะรู้สึกอายบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมอายเพราะผมรับไม่ได้ ถ้าจะให้ใครมาด่าว่าเป็นขอทานออนไลน์ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตรงๆนะคะมีแต่พวกคนบาปหนาทำกรรมหนักถึงได้ทำมาหาแดก ตัวเป็นเกี่ยวหัวเป็นน็อตแทนที่จะเอาเงินไปใช้เองหรือเอาไปเลี้ยงพ่อแม่ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ช่วยเหลือคนในครอบครัว แต่กลับเอาเงินไปให้คนอื่นผลาญถ้าไม่เรียกว่ากรรมของสัตว์แล้วจะเรียกว่าอะไร เพราะคนดีๆมีบุญจะไม่เข้าไปอยู่ในวังวนของคนในคดีนี้ ตามข่าวก็ตามไปแต่ทำไมต้องเสียเงินเสียทองเรียกสติกลับมานะคะเลิกบ้าตาสว่างกันได้แล้ว ยูทูบเบอร์เปรตขอส่วนบุญแท้ๆ เคมีเดียวกันกับไอ้อิจำเลยสองตัวผัวเมียเลยค่ะ น่าสมเพชกลุ่มคนเหล่านี้นะ ไอ้จำเลยมันก็คงคิดว่าที่มีทุกวันนี้ ก็คือมันคงจะคิดว่ามีคาถาอาคม เป่ามนต์มหาเสน่ห์ FC ถึงรักถึงเมตตามันหลงไหลกับสิ่งพวกนี้มากทั้งที่ได้ที่มีทุกวันนี้ ก็คือแกได้มาจากความเขาของคน ดูปากตูนะ ไอ้จำเลยพล ถ้าแกไม่ได้ทำตูขอให้ชีวิตของแกกับครอบครัวของแก เจริญรุ่งเรือง รวยจนกินไม่หมด พร้อมกับยกขันห้าขอขมา ที่ตูด่ามานานเป็นแรมปีแรมปี แต่ถ้าแกทำจริง ตูขอสาปแช่งให้แกกับคนที่ร่วมมือทำน้อง พร้อมทั้งไอ้ลิ้วล้อ ที่เห็นดีงามกับเรื่องชั่วๆให้ชิบหาย สิ้นเนื้อประดาตัว คำว่าตายทั้งเป็น มันเหมาะกับพวกแกมาก พวกแกต้องได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส เป็นร้อยเท่าพันเท่า กว่าที่น้องชมพู่เจอ ที่ปราศจากความเมตตาอย่างจากคนอย่างแก โดยเฉพาะคนทำให้น้องตายโหง ขอให้มันตกตาย ตกไปตามกัน ตายอย่างทรมานอย่างช้าๆ สาธุ ถึงว่ารับเงินมาแล้วนี่เองถึงอวยไม่ถอยเลย ยูทูบเบอร์สายจำเลยบางคน รู้ว่าทำ YouTube แล้วไม่รุ่ง ไม่ไปหาสมัครงานทำงานอย่างอื่นเอา อย่างว่าล่ะ อย่างที่ว่าดูให้ลึกๆ ส่วนมากพวกนี้จะขี้เกียจ ให้เห็น ขยันอ่ะทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปหลอกพวก FC ให้เห็นว่าขยัน FC ก็สงสารพร้อมเปย์ ก็เลยอยู่เกาะจำเลยดีกว่า ได้เงินกินฟรีอีกต่างหาก ถอยไม่ถอย พวกมันก็รับกรรมแน่นอน ที่ส่งเสริมคนชั่ว มีแต่คนสาปแช่ง